สื่อประกอบการเรียนการสอน กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม วิชาประวัติศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เรื่องวิธีการสืบค้นประวัติความเป็นมาของตนเองและครอบครัว จัดทำโดย นางสาวอัจจิมาศรีดา ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนบางขุนเทียนศึกษา มาตรฐานการเรียนรู้ ส สี่จุดหนึ่ง เข้าใจความหมาย ความสำคัญของเวลาและยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ สามารถใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์ มาวิเคราะห์เหตุการณ์ต่างๆอย่างเป็นระบบ ตัวชี้วัด ส สี่จุดหนึ่ง ป หนึ่งทับสาม บอกประวัติความเป็นมาของตนเองและครอบครัว โดยสอบถามผู้เกี่ยวข้อง จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง อธิบายวิธีการสืบค้นประวัติความเป็นมาของตนเองและครอบครัว สอง สืบค้นประวัติความเป็นมาของตนเองและครอบครัว สาม เห็นประโยชน์ของการสืบค้นข้อมูลประวัติความเป็นมาของตนเองและครอบครัว นักเรียนร่วมกันสนทนาเกี่ยวกับข้อมูลตนเองและครอบครัวโดยใช้คำถามดังนี้ นักเรียนรู้ข้อมูลอะไรเกี่ยวกับตนเองบ้าง ตัวอย่างคำตอบ ชื่อ นามสกุล อายุ นักเรียนเกิดที่สถานที่ใด ตัวอย่างคำตอบ โรงพยาบาล นักเรียนคิดว่าสถานที่ที่นักเรียนเกิดมีข้อมูลเกี่ยวกับนักเรียนหรือไม่ ตัวอย่างคำตอบ มีไหมคะ มี เอกสารอะไรบ้างที่มีข้อมูลเกี่ยวกับนักเรียนและสมาชิกในครอบครัว ตัวอย่างคำตอบ สูติบัตร สำเนาทะเบียนบ้าน ครอบครัวของนักเรียนมีสมาชิกกี่คน ใครบ้าง ตัวอย่างคำตอบ สี่คน พ่อ แม่ ฉัน น้องสาว ครอบครัวของนักเรียนประกอบอาชีพอะไรบ้าง ตัวอย่างคำตอบ พ่อกับแม่มีอาชีพค้าขาย การสืบค้นประวัติความเป็นมาของตนเอง และครอบครัวมีประโยชน์ต่อนักเรียนอย่างไร ตัวอย่างคำตอบ ทำให้รู้เหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับตนเองและครอบครัว นักเรียนศึกษาและรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับวิธีการสืบค้นประวัติความเป็นมาของตนเองและครอบครัวจากหนังสือเรียนและแหล่งการเรียนรู้อื่นเพิ่มเติม ปฏิบัติกิจกรรมนะคะ ให้นักเรียนเขียนสรุปความรู้เกี่ยวกับวิธีการสืบค้นประวัติความเป็นมาของตนเองและครอบครัวดังนี้ วิธีการสืบค้นประวัติความเป็นมาของตนเองและครอบครัว สอบถามสมาชิกในครอบครัว ดูข้อมูลจากสูติบัตร สำเนาทะเบียนบ้าน บัตรประจำตัวประชาชน สอบถามข้อมูลจากโรงพยาบาล สอบถามข้อมูลจากโรงเรียน สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้ ขอให้นักเรียนทำการบ้านส่งคุณครูด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ